กระทรวงศึกษาเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการ
เรื่องมาตรการนะครับ
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ที่รัฐมนตรีก็
นะก็ท่านรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ผู้บริหารแถลงข่าวฮะ
สั่งการนะครับ ให้
ค่ะ
ได้มีข้อสั่งการไปยังไงบ้างเรื่องทัศนศึกษาครับ
ดูนะครับว่าส่วนในเรื่องมาตรการในการดำเนินการนะครับในการประชุมสามภารกิจนี้รัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการนะครับก็คือให้งดการทัศนศึกษาหากมีความจำเป็นนะครับก็ให้ไปดูนะครับว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างไรรถ ยานพาหนะที่เดินทางเป็นอย่างไรเด็กที่จะไปต้องแบ่งเป็นเด็กเล็กกับเด็กโตเด็กเล็กก็คือเด็กที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปทัศนศึกษาต่อไปเนี่ยควรจะให้ผู้ปกครองร่วมเดินทางไปด้วยผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าในการเกิดขึ้นมันก็ อาจจะเป็นเรื่องในเรื่องของ อุบัติเหตุหรือเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับแต่ว่าเมื่อเรารู้แล้วขึ้นมาเราก็หาทางในการป้องกันและนำมาสื่อสารในการดำเนินการ นะครับ ส่วนในเรื่องที่คงปรากฏเป็นข่าวอยู่แล้วนะครับก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณานะครับให้คนเจ็บถึงโรงพยาบาลจุฬานุเคราะห์นะครับในการส่วนในเรื่องของ เด็กและคุณครูนะครับเราก็จะทำของพระราชทานเพลิงศพไปด้วยส่วนในเรื่อง
นี่คือกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวานนี้นะฮะคือให้งด
ค่ะ
แต่จัดได้ถ้ามันจำเป็น นะแล้วก็แจกแจงเป็นเด็กเล็กเด็กโตนะไปไกลได้เท่าไหร่ยังไงต้องมีครูต้องมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุยังไงก็หวังว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้
ค่ะ